จะเป็นการทำงานนะครับ อันนี้ก็ ทำไงนะ ใส่ มันจะมีอันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ค่าแรงอ่ะ ต่อหนึ่งกระถางเนี่ยนะครับ
หนึ่งทางนี้ได้3 กล่อง
3 กล่องค่าแรงเนี่ยได้เท่าไหร่
กล่องละ 47
กล่องละ47 โครน
47 โคนนะครับ ถ้าเราเก็บได้เต็ม
ถ้าสามนี้ก็ประมาณเกือบ 150
เต็มนี้มันได้
ไม่เต็มหมดเนี้ยได้เท่าไหร่ค่าแรงอ่ะ
ก็ 3 กล่องเกือบ150
เกือบ 150
คน
ค่าแรงเรานะ เก็บเต็มหมดเนี้ยโอ้ได้เยอะนะ เต็มเก็บหมดเลย150 โครน
เกือบ
อันไหนสาธิตหน่อยเดินไปเก็บให้ดูหน่อย
นี่ก็เราเข็น
มีรถเข็นไหนรถเข็นแบบไหนไปดูเอาไปเอามัน
ดูไอ้เราเข็นถึงดู
โอเค ไปเอารถเข็นมาดูซิ
เดี๋ยวนี้
ได้แต่แค่จะไอ้
<laughs> อันนี้นะครับก็จะมีรถเขาจะมีรถให้เราอย่างนี้เนาะเดี๋ยวจะพาดูการทำงาน ยังไงนะอ๋อ โอเค ไปแบบนี้นะครับก็จะเป็นการ นั่งเก็บงี้เหรอ นี่นะครับการทำงาน เก็บ โบแบรนะครับก็ดูคร่าวๆนะครับพามาดูนะครับวันหนึ่งค่าแรง 4-5,000 บาทเข้างานกี่โมงเตะเบล
7 โมงเช้า
ทำงาน7 โมงเช้าถึงกี่โมงนะ
ถึง5 โมงเย็น
7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเนาะค่าแรง 4-5,000 บาทเนาะนี่นะครับนั่งเก็บ คนที่อยากรู้ว่ามาทำงานก็ไม่ได้อันตรายหรือไม่น่ากลัวเนาะเพราะสถานที่ก็ดูโล่งอากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก นี่อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากเนาะ เก็บให้เต็มกล่องนี้เนาะ10 กล่องนะเสร็จกล่องถาดหนึ่งอ่ะ12
12
กล่องอ๋อ
16
นั่งเนี่ยการทำงานก็นั่งเก็บอย่างนี้นะครับสบายๆมีเวลาพักเที่ยงให้1 ชั่วโมงใช่ไหม
แล้วแต่เราจะพัก
อ๋อ
ทำได้เยอะเหมือนเก็บ
แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะพักหรือไม่พักค่าแรงก็อยู่ที่ว่าเก็บได้เยอะได้น้อยอ๋อประมาณเนี้ยแล้วแต่
พันในพืชเกิดพันพืชเกิน
จะกินเท่าไหร่
คุณยาย
แล้วพนักงานจะกินเท่าไหร่ก็กินไปนะครับกินเยอะก็แล้วแต่
คือเขาเฮ้ย เป็นบลูเบอร์รี่
อันนี้เป็นบลูเบอรี่นะครับกับการทำงานเก็บบลูเบอรี่นะครับแต่ว่าสตรอเบอรี่ได้หมดฤดูไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงครับเดี๋ยวปีหน้าจะมาอัปเดตนะครับ การมา ทำงานเก็บสตรอเบอรี่เนี่ยคือ3 เดือนนะครับต่อปีนะครับปีหนึ่งเขาจะรับช่วงประมาณ3 เดือนแต่ต้องขอโทษแฟนเพจด้วยนะครับว่าเราเต็มโควต้านะครับที่จะพาคนมามีคนถามมาอยากมาทำงานช่องทางอันนี้ผมก็ เต็มนะครับวันนี้พี่สาวเป็นคนจัดการเรื่องพาคนมาเนาะเรามีโควต้าอยู่ที่9 คน เราไม่ใช่หัวหน้าใหญ่อันนี้ก็พาญาติๆมาแล้วก็จะเก็บบรรยากาศแต่ว่าถ้าปีไหนเขาจะรับคนอะไรเยอะแยะนะผมจะโพสต์ลงในเพจนะครับก็ฝากกดติดตามเพจต่างแดนสวีเดนไว้นะครับวันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆนะครับลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้